ฮ่าพวกเรากดกิ่งหลอกคุณครูกัน <laughs> นี่พวกเธอออกไปจากบ้านฉันอยู่นี่เลยนะ
Put this in the oven for me, will you, Francis?
ฉันจะอบขนมปังไว้รอฟรานซิสที่รักของฉัน <laughs> รู้แล้ว ว่าเราจะแกล้งอะไรคุณครูกันในวันนี้ <laughs> เอาล่ะ วันนี้คุณครูจะมาทำคุกกี้ใช่ไหม เรานี่กดกิ่งหลอกคุณครูเลยออกมาออกมา <laughs> เราก็จะมาแอบอยู่ข้างในบ้านของคุณครู มาดูก่อน คุณครูกำลังจะเดินออกมาหน้าบ้านแล้วทุกคน <laughs> ไม่ได้กา ไม่ได้กาไม่ได้กาไม่ได้กาเราจะทำอะไรเอ่ยในวันนี้ โอ้ ขนมคุกกี้ของคุณครู <laughs> เราจะทำขนมคุกกี้ให้แสนอร่อยให้คุณครูกับแฟนของคุณครูได้กินกันนะ <laughs> เอ๊ะ แต่คุณครูทำไมไปเดินอยู่ตรงนั้นล่ะ ฮ่า คุณครูเอ๋อไปแล้ว นี่ไงคุกกี้ของคุณครู มีอะไรบ้างเอ่ย ที่เราจะทำอะไรกับคุกกี้นี้ดีเอ่ย <laughs> ก่อนอื่นเราก็ต้องมาหาสิ่งของวัตถุดิบต่างๆที่เราสามารถที่จะใช้ในการแกล้งของคุณครูในวันนี้ได้ อยู่ห้องไหนเอ่ย ตอนนี้เราก็จะต้องมาตามหาอุ๊บ เจอแล้ว นี่คือ มันคือ สีเหลือง เอาไม่ใช่ สีส้ม orange กับสีน้ำตาล brown ฮะ เฮ้ย แต่สีนี้จะไปใช้ทำอะไรนะ ขอดูหา เราจะต้องไปหาอะไรเนี่ย คุกกี้เหรอ เราจะโรยหน้าด้วยพริกไทยดีไหม หรือจะเกลือ ไม่ คงไม่ work เท่าไหร่นะ หรือจะเป็น คุกกี้ยัดไส้ระเบิดดีไหม <laughs> คิดแล้วก็น่าสนุก เฮ้ย อุ๊ย เราเจอคัตเตอร์ โอ้ แล้ว เขาบอกให้เราไปหากระดาษแข็งเหรองั้นเหรอ กระดาษแข็งเราจะไปเอาจากที่ไหนเนี่ย โอ้ย คุณครูเก็บกระดาษไว้ตรงไหนเนี่ย แต่คุณครูก็ยังเดินอยู่หน้าบ้านอยู่นะ <laughs> <laughs> คุณครูเอ้ย รู้อย่างนี้เราแกล้งคุณครูอย่างนี้ทุกรอบก็ดีให้คุณครูไปเดินอยู่หน้าบ้าน <laughs> สงสัยกลัวเราเข้ามาในบ้านแน่ๆแต่หารู้ไหม เราเข้ามาอยู่ในบ้านของคุณครูแล้วเรียบร้อยแต่เหลือชั้นล่างที่เรายังไม่หานะ เราหาชั้นบนครบหมดแล้วแต่เหลือชั้นล่างที่เรายังต้องหาอยู่ ห้องฝั่งนี้เรามาแล้วนะ ก็เหลือฝั่งทางนี้แล้วก็ห้องใต้ดินล่ะ มาดูห้องนี้ก่อนดีกว่า จะมีอะไรไหมในห้องนี้ ห้องนี้ไม่เคยมีอะไรเลยในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ไม่เคยเจออะไรเลย ยกเว้นอันเดียวนะก็คือประทัดตุมตามตุมตาม ประทัดนั้นอย่างสนุกสนานเลยล่ะ ถ้าอยากดูก็ไปดูกันได้นะ ใต้คลิปนี้เดี๋ยวแปะไว้ให้แหละ เดี๋ยว อันนี้อะไรอ๋ออันนี้ยังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เปิดประตู ห้องนี้ ตอนนี้เราปลอดภัยเพราะคุณครูอยู่นอกบ้านเราอยู่ในบ้าน <laughs> คุณครูกำลังแอบเฝ้าดูเราอยู่เพื่อจะไม่ให้เราเข้าบ้านมา <laughs> เหลือชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดินนี้ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรเลย ชั้นข้างบนก็ไม่มี ชั้นล่างก็ไม่มี ใต้ดินก็ไม่มี เหลือห้องไหนอีกนะ เราไม่ได้มาบ้านคุณครูบ่อยเรา คิดดูให้ดี คิดดูให้ดี เราหาที่ไหน ห้องนี้ไหม ไม่สามารถเปิดได้เลย โอ้ ขึ้นมาข้างบนก่อนดีกว่า หรือเราต้องหาในตู้ห้องครัวนี้ให้ละเอียด ใช่ เผื่อคุณครูเก็บกระดาษไว้ในห้องครัว แต่เป็นกระดาษคุณครูจะเอาไว้ที่ไหนได้นะ นี่ใช้ได้ไหม กล่องไม้ขีดเป็นกระดาษแข็งแทนได้ไหม ไม่ได้นะ ไม่ได้เลย เนี่ย ประตูนี้ได้ไหม ไม่มี เราหาของทุกอย่างเปิดตู้ทุกตู้แล้ว ไม่มีอะไรเลยในกอไผ่ นี่ไงสมุดเยอะแยะเลยปกแข็งเพียบ เราเอากระดาษปกแข็งจากสมุดชั้นของคุณครูก็ได้ ไอ้ นาฬิกานี้ไม่เคยทำอะไรได้เลย เปิดเปิดเปิด ไม่มีอะไรนะในห้องนี้ก็ไม่มีตู้นี้ก็ไม่มีจ๊ะเอ๋ไม่มีตู้นี้ล่ะ ตู้นี้ล่ะ ไม่มีเลย เฮ้ยงั้นก็เหลือข้างนอกแล้วล่ะ เฮ้ย เอาเราลืมว่าคุณครูอยู่หน้าบ้าน เอาติดอะไรติดอะไร ไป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 คุณครูวิ่งตามมาแล้ว วิ่งแล้ววิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยเอานี่ไงเหลือห้องเก็บของนี่ไงที่เรายังไม่มา โอเคโอเคเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูวิ่งออกไปออกไปโอ้ยโอเค ไม่ตามแล้วนะ คุณโอ้ยโอ้ยหลบหลบหลบโอเค คุณครูไปแล้ว เฮ้ยเกือบไปทุกคนเราเกือบโดนจับตีก้นแล้วไหมล่ะโอ้ยโอ้ นี่ไงกระดาษแข็งเจอแล้ว เอาแล้วเราจะหยิบยังไงล่ะเนี่ย หยิบไม่ได้เลย คัตเตอร์โอ้ตรงนี้โอเค แล้วก็ปาดเป็นรูปวงกลมคุกกี้หนึ่งอันปาดเป็นรูปวงกลมคุกกี้อันที่สองโอเคเราปาดสองอันแต่ได้มาเป็น10เลยนะ <laughs> โอเคแล้ว เขาให้ไปหาท็อปปิ้งเหรอ ท็อปปิ้งนี้คือจะใช้อะไรได้เอ่ย สีที่เราเอามาไหม สีที่เราเอามาโอ้ตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นโอเคหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา ไม่ได้นะเอาสีสเปรย์ฉีดก็ไม่ได้นะ เราจะไปทำอะไรหาท็อปปิ้งท็อปปิ้งท็อปปิ้งอยู่ในห้องครัว ได้หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะ โอเค เราจะไปหาท็อปปิ้งที่ไหน โอ้ เราเพิ่งไปดูมา หาแถวนี้ก่อนดีกว่าเขาบอกว่า กรวดดินกรวดสามารถใช้แทนท็อปปิ้งได้นะ อยู่นี่หน้าบ้านมันก็ต้องมีดินมีกรวดมีก้อนหินบ้างแหละนะแต่ไม่มีเลย เหลือฝั่งนี้ที่เรายังไม่มาเอ๊ะนี่ไงเจอแล้วเราเจอท็อปปิ้งคุกกี้แสนอร่อยให้คุณครูแล้ว แล้วเราจะทำยังไงโอเคหยิบขึ้นมา แล้วเราก็โรยโรยโรยหน้าไปเลยด้วยท็อปปิ้งแสนอร่อย <laughs> ต่อไป เราก็ต้องทำให้คุกกี้เป็นแนบเนียนเป็นคุกกี้สินะ ใช้สีในการพ่น นี่ไงสีเราเอามาแล้ว โอเค หยิบขึ้นมา <laughs> ขั้นตอนที่1แล้วก็วางคุกกี้ ขั้นตอนที่2หยิบสีสเปรย์ขึ้นมาแล้วก็ฉีด เอ้า ไม่ได้เหรอ ทำไมล่ะ ทำไมเราฉีดไม่ได้ล่ะเนี่ย ทำไมอ่ะ โอ้ <laughs> เอาหยิบมาก่อน หยิบมาก่อน เราจะต้อง เอาคุกกี้วางแล้วก็ฉีดสเปรย์นะ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน โอเค แล้วก็หยิบสีขึ้นมา ฉีด เอ้า ทำไมทำไม่ได้ล่ะ โอ้ เราทำอะไรไม่ถูกหรือเปล่าเนี่ย มันก็ต้องใช้สีในการฉีด ให้มันเป็นสีเหมือนคุกกี้สีน้ำตาล ต้องใช้สีน้ำตาลในการฉีดเป็นคุกกี้นะ แต่มันไม่ได้แฮะ โอเค งั้นเราไปที่คุกกี้ของจริงกันดีกว่า ไปที่คุกกี้ของจริง เราจะต้องเอาคุกกี้แสนอร่อยของเราไปสลับสับเปลี่ยนกับคุกกี้แสนอร่อยหอมกรุ่นของคุณครู คุกกี้นี้ไม่อร่อยหรอกคุณครูเราจะเก็บเอา เก็บไม่ได้ โอ้ ทำยังไงดีนะ ไม่ได้ เอาเราวางคุกกี้ไว้ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย คุกกี้ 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 คุกกี้อยู่หลังตู้ เอ้ย เร็วคุกกี้เราไปไหนเนี่ย ตายแล้ว ตายแล้ว เราจะไปเอาคุกกี้มายังไง ยังไง เราจะเอาคุกกี้ที่มันหล่นหลังตู้ไปทำไม ยังไง ยังไง โอ้ย คุกกี้เราหล่นหลังตู้ เราก็ต้องขั้นตอนแรกขยับตู้ออกมา ไม่ได้ เราเข้าไปเอาไม่ได้แล้วเราจะเอาคุกกี้ที่มันหล่นเข้าไปยังไง เรา เอ้ย เอา เอ้ย อันนี้เราปีนขึ้นมาเหรอ ไม่ใช่ โอเค เอาปีนขึ้นมาแล้ว ปีนขึ้นมาแล้ว กระโดดแล้วก็ต้องเอื้อมมือไปหยิบคุกกี้ใช่ไหม อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ นี่ไง เฮ้ย ได้คุกกี้แล้ว <coughs> เราวางข้างบนไม่ได้นะ สงสัยเราต้องขึ้นไปข้างบนกันแล้วล่ะ มันไม่ได้เลยอะ เฮ้ย โอเค สงสัยเราจะต้องขึ้นไปข้างบนห้องที่เราไปหยิบสีมานะ ไม่แน่มันอาจตรงนั้นมันอาจจะให้เราใช้ได้ก็ได้นะ เฮ้ย ไม่น่าเลย เอานี่วางตรงนี้ โอเค โอ้ นี่ไง จริงด้วย เราต้องมาวางไว้ตรงนี้อย่างเฉพาะเลยเหรอ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลในการฉีดพ่นอย่างสวยงาม โอ้ เหมือนมาก อยู่ๆคุกกี้เราก็พองตัวขึ้นมา อย่างน่าอร่อยเลย จากคุกกี้ที่แสนจะกรุบกรุบกรอบกรุบกรอบ ตอนนี้เป็นคุกกี้น่าอร่อยเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับ เราก็ต้องเอาคุกกี้มาวางแทนคุกกี้ของคุณครู 1 2 3 4 5 6 โอเค แล้วเราก็จะไปแอบดูคุณครูกัน <laughs> ดูคุณครูกับคุณครูฟรานซิสจะกินคุกกี้แสนอร่อยของเรา แอบห้องนี้ดีไหม ดี ไม่ดี แอบห้องนี้ดีไหม คุณครูอยู่ไหน คุณครูอยู่ข้างบนและกำลังจะลงมาข้างล่างตรงห้องนี้ เราจะต้องรอคุณครูอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดินลงมาแล้วเร็วสิคุณครูลีลาจังเลย คุณครูฟรานซิสกำลังจะรอกินคุกกี้แสนอร่อยของคุณครูอยู่นะ แอบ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 เดี๋ยวคุณครูเห็นเราไม่ได้ไม่ได้ อุดมาแล้ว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  ที่รักคุกกี้หอมกลุ่นหอมมันจากเตานี่จ้ะที่รัก น่าอร่อยมากเลยฟรานซิสอ๋อ อุ้ย โอ้ยฟันฉัน ไอ้ฟรานซิสงี่เง่า ติดตามด้วยล่ะ